อ่ะมาดูตัวโจทย์พิทาโกรัสจริงๆ เมื่อกี้อ่านตอบบอกบอกแล้วว่าสี่สิบเอ็ดถูกต้องนะ อ่ะ เริ่มต้นเนี่ยมันคือสามเหลี่ยมมุมฉากสามเหลี่ยมมุมฉากเอ่อ มีเงื่อนไขที่เราจะต้องรู้เองก็คือว่าเขาจะกำหนดด้านสามด้านเป็นตัวแปรภาษาอังกฤษ ด้านคุณเนี่ยจะเป็นด้านประกอบมุมฉาก เป็น A กับ B โอเค หรือจะเป็นด้านล่างเป็น A ด้านขวาเป็น B ก็ได้ไม่มีปัญหาขอให้มันเป็นด้านประกอบมุมฉากอ่ะแล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านที่ยาวสุดคือเป็น C อ่ะอันนี้หน้าสิบนะ หน้าสิบนะ เปิดเปิดแล้วใช่ปะ เปิดแล้วนะ จากนั้นบรรทัดแรกของอันเนี้ย เอ่อถ้าถ้าเราจดให้เราจดตรงนี้นะ เออข้างล่างของครูพื้นที่มันมีครูครูก็เลยไปเขียนข้างแทน มันจะมีที่อยู่สี่ห้าบรรทัดเนี่ยโอเค บรรทัดที่หนึ่งก็เขียนสูตรของมัน c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง แล้วก็แทนค่าเอา c c คือ x กับ x กำลังสอง a คือสี่สิบ นี่แทนค่าเฉยๆ b คือเก้า
เก้ากำลังสอง
อ่าใช่ ยังไม่ต้องย้ายข้างอะไรเพราะ x มันอยู่ตัวเดียวนะเป็น x กำลังสองไปนี่ก็ไปคิดเอา
พันหก
พันหกได้วิธีการคิดก็คือ สี่สี่สิบหก มีสูตรสอง
ศูนย์สองตัว
ไปต่อตูดเลยก็พันหก อันนี้ไม่ง่ายๆอย่าลืมนะเก้ากำลังสองคูณเก้าคูณเก้านะเก้าเก้าแปดสิบ
แปดสิบเอ็ด
แล้วก็บวกกันหนึ่งหกแปดหนึ่ง อ่ะโอเค แต่ถ้ามันอยู่ในรูปของของสามเหลี่ยมนี้มันจะไม่ต้องกำหนดขอบข่ายคร่าวๆก็ได้ นะแต่ถ้าเอาแบบเมื่อกี้นะ ถ้าแบบเมื่อกี้ครูก็ไล่ไปสมมติมีมีตัวเลขมีมาอย่างเดียวนะ อย่างเงี้ย หน้าที่เราคือต้องไปหาดูว่าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ดมันคือเลขอะไร ที่มันคูณตัวเองมันได้พันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ถ้าเอาวิธีที่ครูแนะเมื่อกี้ก็คือ
ก็สิบตอนนี้ก็สี่สิบคูณสี่สิบก็พันหกแล้วเหลือขาดอีกนิดเดียว
ใช่ถูกเนี่ยก็ไล่ไปเรื่อยๆยี่สิบคูณยี่สิบเป็นสี่ร้อย โอ้ยพันหกไกล สามสิบคูณสามสิบเป็น เก้าร้อยโอ้ยยังไม่ถึงเลยสี่สิบคูณสี่สิบก็คือพันหก นี่ไงพันหกแล้วแต่นี้มันเกินพันหกถูกป่ะมันก็ต้องเป็นห้าสิบคูณห้าสิบ ก็สองพันห้า พันหกร้อยแปดสิบ
มันอยู่ใกล้สี่สิบมาก
ใช่มันก็อยู่ละแวกเนี้ยมันก็อยู่สี่สิบกว่า ตัว A B C คูณลบไปก่อน มันก็หนึ่งหก แปดหนึ่ง นี่ภูมิไม่งงนะ ไม่งงนะ รู้แล้วแหละว่ามันต้องเป็นสี่สิบกว่านี่สี่สิบอะไรแหละไอ้ตรงหลักหน่วยมันจะตรวจสอบไปตรงเลขหนึ่งตรงนี้แหละ อะไรที่คูณเต็งลงท้ายที่หนึ่งมีสองตัว หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง กับเก้าคูณเก้าได้แปดสิบเอ็ดนี่ไงลงท้ายที่หนึ่ง มีสองตัวให้เลือกก็คือ สี่สิบเอ็ดคูณกับสี่สิบเอ็ดกับสี่สิบเก้า คูณกับสี่สิบเก้า วิธีการดูก็คือจะเป็นตัวไหนเนี่ยโอ้มันคิด
มัน มันถ้าเกิดตัวไหนมันใกล้กว่ากันก็คือตัวที่น้อยที่สุดอะ
ถูกใช่นี่ไง พันหกร้อยแปดสิบเอ็ดโอ้โหมันใกล้กับพันหก ใกล้แบบฉันเอ่อเอ่อชิดกันมากจากนั้นก็ควรจะลองสี่สิบเอ็ด ก็นี่ไง สี่หนึ่งสี่สี่สี่สิบหกหนึ่งแปดหนึ่งหกนี่ไงใช่เลย ได้เรื่องแล้ว เนี่ยไอ้ บรรทัดที่มีปัญหาของพิทาโกรัสคือบรรทัดนี้แหละ x กำลังสองเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด หน้าที่เราคือต้องไปหาให้ได้ว่าเฮ้ย ตัวเลขเนี้ย มันคือเลขอะไรที่มันคูณตัวเองหรือเลขอ่ะคูคูณเลขนี้แล้วกันเลขอะไรที่มันคูณตัวเองนี่ สี่สิบเอ็ดคูณกับสี่สิบเอ็ดได้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด แบบนี้ แล้วถามจริงคูณงงไหม ไม่งงนะ ฉะนั้นคำตอบของเราคือตัวเลขนี้แหละฉะนั้น x ของเราคือสี่สิบเอ็ด โอเค นะ บอกไว้ก่อนบรรทัดที่มีปัญหาคือ ตรงนี้ ตัวเลขนี้มันเยอะหน่อย อันนี้จดยัง อย่าบอกอย่าอย่าสั่งว่าต้องจดติ ของเบสมีชีตแล้วของปูนมีชีตแล้วของใบเตยก็มีชีตแล้ว อันนี้หน้าสิบข้อหนึ่ง ถามว่าตรงตรงนี้ยังไม่ต้องจดก็ได้นะไอ้ตรงเนี้ยเอาหลักๆก็คือ ไอ้ตรงเนี้ยเป็นหลักก่อน แล้วก็ ตัวที่จะต้องจดคือตัวตรงนี้ อืม เอาจดให้นี่ก่อน ส่วนตรงเนี้ย บรรทัดตรงเนี้ย มันต้องฝึกทำเอง นะ ไอ้บรรทัดที่ครูดอกจันเนี่ยคือคือฟังอย่างเดียวอ่ะหลักการมันก็เหมือนเหมือนฟังโฆษณา มันก็ผ่านหูไปเรื่อยแหละ แต่ถ้าทำเองนั่นแหละนะจะรู้ว่าเฮ้ยมันจะต้องดูตรงไหนอะไรยังไง อันนี้ครูจะเรียกว่าเป็นแบบที่หนึ่งนะแบบที่หนึ่งก็คือขึ้นสูตร แทนค่า แก้สมการอันนี้คือวิธีแรก หน้าเนี้ยมันจะเป็นอัตราส่วนนะ อัตราส่วนที่ให้จำไปเลยอ่ะนะหลายข้อเลย แต่เดี๋ยวเหมือนเดิมทำวิธีเมื่อกี้ให้ดูก่อน นะ ถ้าเอาแบบสองข้อแรกนี่กูให้ A อยู่ตรงนี้ แล้วก็ B อยู่ตรงนี้ ไอตัวตำแหน่งที่มันมันมันเปลี่ยนไม่ได้แน่ๆคือ C C มันต้องเป็นเส้นเฉียงๆอ่ะเส้นที่ยาวสุดหรือเส้นที่มันอยู่ตรงข้ามมุมฉากอันนี้คือ C แล้วก็สูตรมา C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสอง แล้วก็แทนค่าเอา C คือ A กำลังสอง A คือ ยี่สิบสี่ก็ยี่สิบสี่กำลังสอง B ก็คือเจ็ดกำลังสอง นั่นแหละ และ ไม่มีการย้ายข้าง เพราะตัวเลขตัวเลขที่มันเป็นด้านมันกองอยู่ฝั่งขวามือหมดเลย อันนี้ครูจำเลขได้ก็ใส่ไปเลยนะ ถ้าใครจำไม่ได้ทำไงก็ไปคูณเอานี่มันห้าจุดหก ได้สี่สิบเก้าแล้วก็บวกกันปกติไม่น่า ก็บวกกันปกติก็ได้หกหกเออถูกป่ะ
หกร้อยยี่สิบห้า
ร้อยห้า
มันก็จะเป็น เลขมาตรฐานของแม่ยี่ห้า
ถูกต้อง นะ เอ่ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำอีกแบบให้ดูไม่ไม่ใช่ทำอีกแบบทำแบบ เหมือนตอนแรกสุดเลย นะ
สิบคูณสิบเหมือนกันนะครู
เออใช่ แต่จริงๆมันก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้เนาะ เออเอาเอาทำแบบเมื่อกี้ทำแบบเมื่อกี้ก่อนแล้วกัน เพราะวิธีนี้มันจะใช้ได้กับ กับเรื่องบทที่สองด้วยบทเรื่องจำนวนจริงก็จะมีอย่างนี้คล้ายๆกัน สิบสี่เป็นหนึ่งร้อยอุ้ยยังห่างอยู่ยี่สิบดิ ยี่สิบคูณยี่สิบเป็นสี่ร้อย ก็ยังยังยังไม่เกินไม่เป็นไรแต่พอสามสิบคูณสามสิบปุ๊บเกินแล้ว สามสิบคูณสามสิบเป็นเก้าร้อย เหมือนท่องสูตรคูณ ท่องให้มันเกินไปก่อน ถ้าเกินเสร็จปุ๊บเราก็จะรู้แล้วอ๋อมันหกร้อยยี่สิบห้ามันอยู่ละแวกเนี้ย มันก็คือยี่สิบกว่า หลักหน่วยจะเป็นอะไรก็ดูด้านด้านท้ายอ่ะเลขอะไรที่คูณเองแล้วลงท้ายด้วยห้าก็มีแค่ค่าเดียว เลขที่คูณเองแล้วลงท้ายด้วยห้าคือเลขห้าคูณห้า ถ้าไม่มั่นใจก็ไปตั้งคูณเอา นะ เออหกร้อยยี่สิบห้ามันก็คือ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า ถ้าเจอ x กำลังสองเท่ากับตัวเลขตัวเลขหนึ่งนะ ถ้าตัวเลขนั้นเป็นจำนวนเต็มคูณกันแบบสวยๆ x มันก็คือไอ้ตัวเลขนี้แหละ ได้คำตอบแหละ อืม หลักการโอเคแล้วนะ โอเค ใช้วิธีเดิม มันก็จะเสียเวลานิดนึงแล้วตัวเลขมันจะเยอะนะ อ่ะทำวิธีเดิมให้ดู C นี่ไง ยี่สิบหกกำลังสอง A อ่ะ O A คือ x ก็ต้องเป็น x กำลังสองแล้ว B อ่ะ B คือสิบก็เป็นสิบกำลังสอง โอเคอันนี้ จำเลขได้จะเร็วถ้าจำไม่ได้ทำไงไปตั้งคูณเอาอันนี้จำได้แล้ว ถ้าเจอ x กำลังสองบวกกับตัวเลขเนี่ยขอให้รู้เลยต้องย้ายตัวเลขไปอีกฝั่งหนึ่ง ย้ายไปทำอะไรบวกอยู่ย้ายเป็นลบ อันนี้ก็ได้ห้าเจ็ดหก แล้วนี่แหละปัญหา คนที่ยังไม่ชินอ่ะมันก็จะ ครู ห้าเจ็ดหกมันคืออะไรคูณตัวเอง นะ คือถ้าเราดูอย่างนี้ เอาถามภูมิ x มากกว่ายี่สิบหกได้ไหม ดูดูจากรูปแบบเซตเนี้ย เซตเนี้ย ยาวกว่ายี่สิบหกได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ สามเหลี่ยมมุมฉากเส้นที่ยาวที่สุดสมมติไอ้ตัวเนี้ยมันจะต้องน้อยกว่ายี่สิบหก โอเคนะ เอามันก็เป็นยี่สิบยี่สิบยี่สิบกว่า แล้วยี่สิบอะไรแล้วดูดูด้านท้ายเนี่ย อะไรที่คูณตัวแล้วลงท้ายที่หกจะมีสองข้างก็คือ สี่สี่สิบหก กับหกหก สามสิบหก ยังกันลงท้ายที่หก แต่ยี่สิบหกกำลังสองมันคือเท่านี้ไปแล้วไง ใช้ตรงนี้ก็ต้องเป็น ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ ซึ่งถ้าไปคูณเอานั่นแหละมันก็ใช่แหละห้าเจ็ดหก ปัญหาของเรื่องนี้คือบรรทัดนี้แหละ ว่าเราจะรู้ไหมว่าตัวเลขเนี้ย มันคือเลขอะไร คูณกับตัวเอง แล้ว x กำลังสองเท่ากับห้าร้อยเจ็ดสิบหกถ้าเราเจอแล้วว่าห้าร้อยเจ็ดสิบหกมันคือยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่อีกบรรทัดหนึ่งก็เขียนได้เลยว่า x ก็เท่ากับยี่สิบสี่ อ่ะโอเค งงไหม ไม่งงนะ ของปุณกับเบสอ่ะเข้าใจแล้วแหละนะ เอ่อภูมิก็รู้เรื่องแล้ว เอาทำให้ดูอีกทีง่ายอันนี้ A อันนี้ B อันนี้ C นี่ถ้าอยู่ในห้องอะป่านนี้ครูให้ทางนั่งทำแล้วแหละ เออ อ่ะ เอา C คืออะไรเนี่ย C คือ x กำลังสอง A อ่ะ เออเดี๋ยวบอกกันนะเดี๋ยว อันนี้หน้าหน้าเก้านะ A คือสามสิบห้า สูตรให้ยกกำลังสอง B คือสิบสอง สูตรคือให้ยกกำลังสอง เออ เออเดี๋ยวบอกก่อน <coughs> ในหนังสือเรียนนะมันจะมีขั้นต้นก่อนที่จะมาเป็นอันเนี้ยครูไม่พูดถึงเยอะนะมันคือขั้นตอนพิสูจน์อ่ะเขาจะเอามานั่งนั่งวัดความยาวของสามเหลี่ยมมุมฉาก พอวัดความยาวเสร็จปุ๊บมาดูซิยกกำลังสองของด้านที่ยาวที่สุดแล้วก็ยกกำลังสองของด้านประกอบมุมฉากสองอันเนี้ยมาบวกกันแล้วมันเป็นยังไงกับกับด้านนี้โอ้โหบอก เออให้ให้ที่โรงเรียนเขาสอนไปของครูเอาเอาตรงกลางๆเลย นะ x อ่ะมาต่อ x กำลังสองมันไม่ไม่ได้อยู่กับใครเขาไอ้นี่ไม่มีปัญหาไม่ต้องย้ายข้างอะไรแล้วแหละ ปัญหาคือสามสิบห้ากำลังสองมันคือเลขอะไรวะ สามสามเก้า จำไม่ได้ ไปคูณเอา ถ้าใครจำได้เลยมันก็เร็วเนอะหรือใช้เครื่องเลขก็ได้ ห้ายี่ห้า ห้าสามสิบห้าเป็นสิบเจ็ด ใช่ไหมใช่ สามห้าสิบห้า ห้าเป็นสิบ อ่ะโอเค ใช่ หนึ่งสองสองห้าอันนี้ร้อยสี่สี่สี่ แล้วก็บวกบวกบวกกันปกตินะ นี่ได้เก้า นี่หก นี่สามนี่หนึ่ง เนี่ยเขาเนี่ยเขาเนี่ยตัวเลขมันจะเริ่มเยอะแล้ว ครูใช้วิธีแบบ เอาใกล้ๆก่อน มันมันต้องมากกว่าสามสิบห้างั้นครูเริ่มต้นได้สามสิบอ่ะ สามสิบคูณสามสิบได้เก้าร้อย เอาให้เกินนี้เดี๋ยวแปดก็ต้องเป็นสี่สิบ คูณสี่สิบได้พันหก โอเคเกินแหละ พันสามร้อยหกสิบเก้า แสดงว่าต้องอยู่ในช่วงของสามสิบกว่า แล้วอะไร หลักหน่วยเนี่ยหลักหน่วยจะเป็นสามสิบอะไรเนี่ยให้ดูด้านท้ายตรงเนี้ย เลขอะไรคูณตัวเองแล้วลงท้ายด้วยเก้า จะมีอยู่สองตัว สามคูณสามเป็นเก้าเจ็ดคูณเจ็ดมันได้สี่สิบเก้า นี่ไงลงท้ายด้วยเก้าทีนี้ก็ดูดิไอ้ไอ้พันสามเนี่ยตีไปพันสี่แล้วกันตีไปพันสี่ มันห่างอยู่พันหกประมาณสองร้อยแต่พันสี่ห่างเก้าร้อยอยู่ประมาณห้าร้อย มันใกล้มันใกล้พันหกมากกว่าก็ควรจะเลือกสามสิบเจ็ด ซึ่งเมื่อกี้เพื่อนก็ลองคูณแล้วน่าจะใช่แหละ เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้า เก้าเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้าถูก สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด สามเก้าสิบสิบเอ็ด เก้าหกนี่โอเคจริงด้วย นะ ฉะนั้นเนี่ยพันสามร้อยหกสิบเก้าเนี่ย มันคือสามสิบเจ็ดคูณสามสิบเจ็ด ถึงบรรทัด x กำลังสองเท่ากับตัวเลขตัวเลขหนึ่งแล้วตัวเลขนั้นเราหาเจอแล้วว่ามันคือเลขอะไรที่มันคูณตัวเองกันได้เลขนั้นนะ คำตอบก็ได้เลย x เท่ากับตัวเลขนี้แหละ โอเค พีทาโกรัส หลักการมีแค่นี้ ปัญหาอยู่ที่ตัวเลขที่เขาให้มานะ อ่า